ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มาถึงแล้วเนาะ เขากระโดง หรืออันนี้ เรามาอ่านป้ายเนาะ สะพานแขวนลาวา อายุผ่านมาเท่ากับจำนวนเก้าคูณหนึ่งหมื่นปี เออ โอเคค่ะ เรามาดูทางที่จะขึ้นไปสะพานแขวนเนาะ อันนี้ นี่เราขับรถเนาะ ลานจอดรถจะอยู่ข้างบน อันนี้ห้ามไปนะคะ ห้ามเข้าเป็นของเจ้าหน้าที่ มีมาตรการเนาะโควิดสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ อันนี้ก็คือที่แขวนกุญแจ <laughs> คุณคล้องกุญแจที่ฐานเนาะ ณ ตำนานรักเมืองบุรีรัมย์ ณ ปากช่องภูเขาไฟแห่งนี้เชื่อกันว่าอดีตเคยเป็นสระอ้อย ในเรื่องราวตำนานรักแห่งเมืองบุรีรัมย์นั่นก็คือตำนานท้าวปาจิตนางอรพิน ท้าวปาจิตโอรสแห่งนครธมกับอรพินหญิงสาวชาวนาไทยซึ่งมีความรักต่อกันแต่ต้องพลัดพรากจากกัน ต้องผจญฟันฝ่าอุปสรรคเรื่องราวปาฏิหาริย์มากมาย เป็นเวลาถึงเจ็ดปีจึงได้มาพบและครองรักกันอย่างมีสุข นี่นะคะ อ่า เราจะไปเลยนะคะ โอ้ วันนี้เป็นวันของเราค่ะ <laughs> วันทำงาน เราก็เลยเหมือนมาเที่ยวคนเดียวเลยนะคะ สวยไหมคะ สะพานแขวน นี่ค่ะ นี่ก็เดิน อืม นี่เรามาเที่ยวคนเดียวเลยนะคะ ไม่มีนักท่องเที่ยวอื่นเลย เมื่อกี้มีอยู่เนาะ แต่เขาจอดชมไม่ได้ลง นี่ค่ะ ปากปล่องภูเขาไฟ ก็สวยมาก อันนั้นจะเป็นจุดวัดของเจ้าหน้าที่เนาะ ธรณีวิทยา เพราะว่าอาจจะอีกร้อยสองร้อยปี ถ้าโลกเราร้อนขึ้นเนาะ อาจจะไม่สงบก็ได้ อาจจะปะทุขึ้นมาอีก ธรรมชาติเนาะ อะไรก็เป็นได้ นี่ค่ะ กระโดง โวลคาโน นี่คือปากปล่องเนาะ ภูเขาไฟที่มอดแล้ว จะอยู่ อันนี้จะเป็นปอกป่องแล้วจะเป็นภูเขานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเนาะค่ะ ข้างบนจะมีหลวงพ่ออยู่ เป็นวัดเนาะ แล้วเดินข้ามไปก่อน ต้นไม้ใหญ่มาก สวยมากเลยค่ะ <laughs> ทางที่เราเดินมาเนาะ โอเค แขวนกุญแจเนาะ สนิมขึ้นเลยกุญแจ โอเค ค่อยๆเดินไปนะคะ เฉียวๆเหมือนกันเนาะ <laughs> วันนี้เราไม่ได้มาเสาร์อาทิตย์วันหยุดนะคะแต่เลิกเนาะ เราก็ได้ชมธรรมชาติเต็มๆ สวยมาก อันนี้เป็นทางที่ลาวาเขาพุดขึ้นเนาะ แล้วก็ไหล น่าจะไหลตามนี้ลงไป ข้างล่างเนาะครับ เป็นร่องเนาะ หินภูเขาไฟ เอ๊ะ หินภูเขาไฟเป็นนี้เนาะ ซูมดูใกล้ๆ ทางลาวา เขาน่าจะระเบิดตอนนั้นเนาะ ระเบิดรุนแรงทำให้ ไดโนเสาร์ประเทศเรา ในโลกเรา สูญพันธุ์ไปเลย เหลือแต่โครงกระดูก นู่นไหลลงเขาไปนู่นเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงโน้น ก็จะมีทางเดินให้นะคะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง เสียวๆ <laughs> เดิน อันนี้เป็นป่าเต็งรังเนาะ ค่ะจะมีป้ายบอก ป่าเต็งรัง ของชุมชน โอเค เราก็จะพาเดินชมไปบรรยากาศนะคะ ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นทาง ขึ้นเขาเนาะ ขึ้นและลงเขา จุดพักนักท่องเที่ยว นี่ค่ะ เราก็เดินมาสุดแล้วสะพานแขวน โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะคะ พาชมบรรยากาศ ก็จะมีทางให้เราเดินเนาะ เราเดินนะ เราไม่กิ้ง <laughs> เราจะเดินไปเรื่อยๆ ถิ่นภูเขาไฟ ใครเดินออกกำลังกายก็เดินได้นะคะ เดี๋ยวเราลองเดินไป ข้างบนจะเป็นทางขึ้นนะคะ จะเป็น พระสุภัทธาบพิตร มีร้านเครื่องดื่มกาแฟด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเนาะ เราลงไปข้างล่างก่อน โอเค คลิปนี้เมนูแมวมาเที่ยวบุรีรัมย์นะคะ มาซื้อบอนหาซื้อบอนร้านป้าแกเนาะ สวนต้นไม้บุรีเมืองบุรีรัมย์ แล้วเราก็ได้บอนป้าแกให้มาไม่แพง พอจับต้องได้เนาะไปหัดเลี้ยง นี้เลยมาเที่ยวต่อเลยค่ะ มาภูเขาไฟเนาะ เขากระโดง เดินระวัง จะพาเดินวนเนาะดูธรรมชาติ นี่นะคะ ป่าเต็งรัง ซุปเปอร์มาร์เก็ตชุมชนผลิตผลสู่คนเมือง โอเคค่ะ เราอยู่ใต้สะพานแล้วนะคะ สวยมากเลย ทางที่เราเดินมา โอเคค่ะ แล้วเราจะเดินไป มีปากป่องเนาะ ทานไหลลาวา ก็มีราวบันไดให้ลง เขาให้เราลงไปได้ไหม ราวบันไดไม้ หรือเฉพาะเจ้าหน้าที่ โอ้ยหญ้าสวยหญ้าคา สวยมากเลย อ๋อ มาตอนกลางคืนเนาะที่เขาเปิดไฟทางนี้น่าจะสวยงาม พาชมธรรมชาตินะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะผ่านสนาม ช้างเนาะ สวยค่ะ โอ้ เป็นวันของเมนูแมว มาชมธรรมชาติคนเดียวเลย กับสิ่งแวดล้อมนะ นกนกร้องกระเจียวเจ้ากระลงกระลอก กระลอกเขาลองเนี่ย อ่ะ ทรงพระไข่มือมาทำอะไร ทำไมเขาชอบเอาก้อนหินมาเรียงเนี่ยเนาะ ความเชื่อที่เขาต้องสร้างเจดีย์เหรอ ประเทศอะไรนะที่เราดูในทีวี ที่อยุธยาก็เต็มเลยมันไม่ใช่เนาะ ก็วางเขาธรรมชาติไปสิ มาเรียงทำไม คุณมาแหล่งท่องเที่ยวคุณก็ต้องให้เขาอยู่เฉยๆมาจับเขาเรียงเป็นเจดีย์ <laughs> ขอบนนิดนึง ขอบนนิดนึงนะคะ โอเคค่ะนี้ เราก็จะมาอยู่โซนด้านล่างที่เดิน นี่ค่ะ นี่ก็เป็นทางลาดเนาะของภูเขาไฟที่ลงไปข้างล่าง ภูเขาไฟกระโดงบุรีรัมย์ นะคะ ก็พามาเที่ยวเนาะ มาชมบรรยากาศเนาะ ทางที่เราไปเดินบนสะพานแขวน โอเคค่ะเดี๋ยวเรารอไปเที่ยวไหว้พระด้านบนดูนะคะ นี่เราก็พามาชมบรรยากาศ ที่ภูเขาไฟกันก่อน สวยงามค่ะเงียบสงบ เราเดินกลับไปที่จอดรถเนาะ ไปไหว้พระด้านบนกันต่อ ค่ะนี่เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะองค์หลวงพ่อ เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อก่อนนะคะ เดี๋ยวซื้อธูปเทียนก่อนนะคะ สักครู่ค่ะ ค่ะเราก็เนาะ ได้จุดธูปเทียน นมัสการหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อพระสุภัทรบพิตร ที่อยู่ณเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ โอเค แล้วก็เสียงดังไม่ได้เนาะพอดี เป็นที่ นมัสการหลวงพ่อ ท่องเที่ยวก็มา นี่จะให้ดูบรรยากาศนะคะ
ไอ้คนมาทางนั้นนั่นนั่น
นี่คือ <laughs> ดีค่ะ นี่ค่ะเมืองบุรีรัมย์ น้องคือสนาม ช้างนะคะ Thailand Circuit ศูนย์ใกล้ๆจากเขากระโดงลงไปนะคะ
เออได้อยู่
เสียงน้องๆเขามาเที่ยวกัน
เอาให้ค่าเต็มรูปไปเลย
ชมบรรยากาศ เมืองบุรีรัมย์ ค่ะ
ดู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 
อันนี้ก็เป็นสระเนาะสระ ด้านล่าง ชมบรรยากาศรอบๆเนาะบนเขากระโดง นี่จะเห็นสนามช้าง เดี๋ยวเราลงไปที่สนามกัน โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูร้านชุมชนเนาะ นมัสการหลวงพ่อเรียบร้อยแล้ว เราจะไปดูสินค้าชุมชนกันนะคะ ค่ะ บรรยากาศ วันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะ นักท่องเที่ยวไม่เยอะ ถอดรองเท้าไว้ โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูร้านชุมชนกันนะคะ ให้จุดนมัสการ นี่ค่ะร้านชุมชน สวัสดิการนะคะมีมาตรการโควิด มีปราสาทด้วยนะคะปราสาท ขอมพันปีเนาะ แล้วก็รอยพระพุทธบาทจำลองอยู่ใกล้ ฮักนะเขากระโดง จะมีร้านถ่ายรูปเนาะ ที่ระลึก แล้วเราก็มีน้องน้องมาเล่นด้วย โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปที่ ข้างล่างกันเนาะ ถ้าฝนไม่ตกหนักจะแวะสนามช้าง โอเคค่ะเดี๋ยวเราหาน้ำกินกัน เย็นๆสักหน่อย นี่ทางลงทางขึ้นนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวไปต่อที่สนามข้างล่างนะคะ เราดูของกินกัน มีร้านผ้าไหมด้วยนะคะ ค่ะวันนี้เรามาเที่ยวบุรีรัมย์กันค่ะ เขากระโดง ค่ะแผนที่ตามนี้เนาะเดี๋ยวเราเที่ยวกันเลยค่ะ อันนี้เราก็เนาะลงจากเขากระโดงมาถึงสนามช้างแล้วเนาะ ช้าง ทันเดอร์ นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ ถนนทางเข้า เรามาเดินเล่นนะคะบรรยากาศ ไม่ร้อนมาก เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในเนาะ มังกรนะมังกร โถ มังกรเรา แลบลิ้นซะแล้ว เรียบร้อย ให้ค่ะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด โอเคค่ะแล้วพามาชมบรรยากาศนะคะเดี๋ยวเราไปดูเสื้อดีกว่า อยากได้เสื้ออยู่ เสื้อสวยๆ เป็นที่ระลึกสักตัวรุ่นใหม่ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะคะ พอดีเขาเปิดเพลงเนาะเราก็เลยปิดก่อน ค่ะนี่เราก็ออกจาก สนามกันแล้วเนาะ พามาเที่ยว เราจะเดินทางกลับกันแล้วค่ะ นี่ค่ะเดินทางกลับบ้านกันเนาะ เราก็ได้มาหนึ่งตัวค่ะ เสื้อ รุ่นใหม่เนาะบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตัวใหม่เนาะลายผ้าไหม โอเคค่ะกลับบ้านกัน